สวัสดีครับมื้อนี้มาต่อกันขึ้นเสานะครับ ตั้งแต่เช้ามาเราก็ได้ไปสองเสาสามเสาแล้วอันนี้ก็กำลังต่อเสาครับ ใช้วัสดุที่มีค่าให้เกิดประโยชน์ วัสดุที่เหลือนะครับก็เป็นพี่ควรคนหล่อเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เชื่อม
จำสอดเอาสอดเอา
<laughs> สอดเอาสอดเอาสิ
ไฟแห้งแล้ว หัวแห้งที่เหลือนะรุดไฟว่าไฟมันแห้ง
ปรับลงนะครับ
อืม
นี่ครับ
ก่อนน่ะไปเชื่อมเล็กหนาเนาะแต่แต่มันก็สอดเอาสอดเอา
อืมนี่ครับ ผลงานชิ้นโบแดง กว่าจะได้ขึ้นเป็นโครงก็ใช้เวลาหลายวัน
ประมาณห้าเดือนพอละ
อืมใช้เวลาพอสมควรนะครับ ช่างจำเป็นนะครับ ไม่ใช่ช่างมืออาชีพ
สั่ง ดี ไอ วายนะ
<laughs> อืม
สั่งรีโนเวทถึง
อืม
อ่าว่าจะเจาะราคาเลยกลับด้าน
นี่ก็ครับครับด้านครับ
ต่อเสาต่อเสา
ต่อต่อเสาสิ
อ่าต่อต่อเสานะ
<laughs> นี่ครับอืมเสียงดังสอด
สอด
สอดแล้ว <laughs> สอดแล้ว
สอดที่เก่า สอดที่เก่าสอดก็ทางเฮ็ดได้เบิด
นี่นะครับ
ก็ให้ขาดไปเต็มเข้าไป
ดี ไอ วาย ต่อเสา เอื้อยครับ เอื้อยครับสิ <laughs> ฮ้อนฮ้อนครับ เอื้อย
เดี๋ยวมันสั่งโฮมให้แน่ดูใส่อ่ะ
บักลาฮ้อนฮ้อนเด้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้หน่วยอีหยังให้พี่น้องทายเด้อหมากหยังเคยกินบ่ครับพากันเคยกินบ่หมากอะไร
มายัง มาเป็นมาเป็นฝรั่ง
คัน คันบ้านเฮาก็เอิ้นบักเบนแต่ว่าอันทางพี่เพิ่นเอิ้นบักเบนฝรั่งว่าซั่นว่ามันเป็นจังไดบุแต่ว่ารสชาติมันเออแต่ว่ารสชาติมันก็คือกันล่ะรสชาติมันก็อันบ่ต่างจากบักเบนหน้าบ้านเฮาหรอกแต่ว่าก็โอเคอยู่นี่อู้หน่วยดำๆมันสุกแล้วเด้พี่น้องเดี๋ยวผมสิเก็บลงมาให้เบิ่งนั่นน่ะหน่วยดำๆเห็นบ่เออนี่นี่นี่ดำๆดำกลือนี่เออคักปานหยัง
มันลูกไงก็เนาะ อ่าอืมการต่อไม่เกียร์อืม แม่นบ่แม่นบ่สั่งต่อ
เป็นยัง
ตอนนี้เกียร์มันแรงกับสิเป็นเลีย
อ่า ตอนนี้เรียงเรียงเรียเรียมันเรียเรียเรียน้ำแข็ง
พอแล้วพอแล้ว มันสิสวยเกินไป แปดเมตรห้าสิบหาร แปดเมตร อ่ะ แปดเมตรห้าสิบหาร ศูนย์จุดเจ็ดหก